สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันวันวาน <laughs> เมื่อวานป๊อปมันมาแบบ wave สุดท้ายไงมันช่วยไม่ได้จริงๆฮะ ช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เอาไงดี อยากจะเล่นตัวแปลกๆอ่ะเดี๋ยวผมล็อกอันนี้ไว้ก่อน อยากจะเล่นตัวแปลกๆฮะ แล้วก็เอานี้ออกมาปุ๊บแล้วก็ อืมคราวที่แล้วเราเล่นมาลังมังกรใช่ไหมวันนี้ว่าจะเล่นรังมังกรอีกสักรอบหนึ่งอันนี้ขายไปฮะ ซื้อหนามนี้มาแล้วก็ อ่าอันนี้เดี๋ยวค่อยเว็บเว็บท้ายๆแล้วกัน เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่ง ผมหมายถึงอะไร เออ หมายถึงอะไรที่บอกว่าจะเล่นรังมังกรอีกรอบหนึ่งนะฮะ นั่นก็เพราะว่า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  ผมจะเล่นคีล้นอ่าผมจะเล่นคีล้นคีร้อยฮะ วันนี้จะเล่นคีล้นคีร้อยคู่กับรังมังกร เพราะว่าอะไรเราได้ตาใบไม้มาเมื่อกี้ไง ได้ตาใบไม้มาฮะ เพราะฉะนั้นน่าจะได้เล่นชัวร์ๆอาตี้ไฟตรงข้ามฮะเป็นดาบไม้ธรรมดาที่มี waystone สองก้อนนะจะรีบไปไหนเนี่ย มาอย่างไววางไว้ตรงกลางด้วย <laughs> อาตี้เราปิดตาไปแล้วสามหน่วยสี่หน่วยฮะไฟตรงข้ามเหลือค่าความแม่นยำถึงเจ็ดสิบห้าครับเจ็ดสิบห้าค่อยที่ อืมโอเค เรียบร้อย เรียบร้อยมา แล้วของอย่างอื่นที่เราจะหาส่วนใหญ่น่าจะเป็นช่องนะฮะ น่าจะเป็นช่องอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่หยิบมาส่วน ของอ่ะนี้จุดไฟไปเรื่อยๆฮะ reroll หนึ่งทีหยิบอันนี้ออกมาแล้วก็มีกระเทียม reroll หนึ่งทีมีพริกด้วยเหรอพริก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 อ่ะหยิบมาก่อนแล้วกัน หยิบมาก่อนฮะ reroll หนึ่งทีมี waystone มีถุงมือมีนู่นนี่นั่นอีกมากมายนะ เพราะฉะนั้น เอิ่ม เดี๋ยวนะขยับก่อน ขยับออกมาก่อนเอ้ยเอาของออกมาของมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอืมนี่วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวสลับที่ก่อนหนึ่งสองสามสี่อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะหนาม หนามมีไว้ก่อนก็ดีนะฮะเอามีมีมีไว้ก่อนมีไว้ก่อน ดาวก็มีอ่ะ customer card ครับขึ้นไปได้ฮะ แล้วไปกันต่อครับ โอเค ตอนนี้น่าจะช่วยได้เยอะนะผมพูดถึงว่าช่วยได้เยอะ สายคีล้นเป็นสายหนึ่งที่จำเป็นต้องใช้ความเร็วพอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ fanny pack fanny pack อะเยอะหน่อยนึง แต่ถ้าเรามี heat heat มีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ มี heat ก็เยอะก็ดีอะเออเยอะก็ดี แต่เมื่อวันก่อนเราเล่นเป็นอะไรนะคาถาหนามคาถาหนามเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการเพิ่มหนามแล้วก็เพิ่ม empower นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเหมาะเหมาะกับการเพิ่ม damage ให้กับมังกรทั้งหลายทั้งแหล่นั่นเอง แต่ถ้าวันนี้ วันนี้อันนี้ขายไป <laughs> วันนี้วันนี้ถ้าสมมุติวันนี้เราไม่มีอ่ะเราก็จำเป็นจะต้องนี่ไงมีแครอทฮะ ต้องมีแครอทมีบลูเบอรี่ก่อนเอานี้มา reroll หนึ่งทีมีแส้ไฟมีนู่นนี่นั่นอ่ะหยิบช่องมาเพิ่ม reroll หนึ่งทีเราต้องหา waystone ฮะ ไม่ใช่ waystone เอ้ยพูดผิด mana orb โท หา mana orb เพิ่มฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่งสองและสามอ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเน้นไปที่ เน้นไปที่แครอทนะ แต่แครอทจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรามีสี่ luck นะฮะ มีสี่ luck เพราะฉะนั้นขอ luck มาก่อนสี่คน <laughs> เอาละสี่อัน ขอลักสี่อันก่อน อ่า มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง แล้วสอง สอง มีพริกอยู่ด้วย แต่เนี้ยเราจะอวย อวยแครอทนะฮะ เร่งความเร็วไปที่แครอทเนาะ แต่เนี้ยยิ่งมี heat เท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะฮะ เรา แล้วเราวันเนี้ยต้องการ heat ที่ สิบห้า หน่วยด้วยหรือเปล่า เอ้ย ไม่ต้องการแล้วนี่ เพราะว่าเรามีคริแล้วฮะ เพราะฉะนั้นตรามังกรถ้าได้มาเดี๋ยวผมจะรวมเป็นมังกรดำทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวตีลังกาเข้าหากัน หรือยังไงก็ได้ จะวางไว้ที่อื่นก็ได้ เพราะไงเราก็คริอยู่แล้วนะฮะ เอ่อ เอาเป็น power moon มา อืม มีป๊อป <laughs> มีป๊อปมา ป๊อปมาตั้งแต่ต้นเกมยังไงดี ยังไงดี ยังไงดี อืม เขวซะแล้วสิ อุตส่าห์ออกปากว่าว่าว่าเราจะเล่นคีล้น หรือว่าจะเล่นป๊อปกันดี ฮะ เล่นป๊อปกันดีไหม อ่า หยิบมาแล้วกันนะ ไหนๆก็มีตาใบไม้ด้วย reload หนึ่งที เอาหยิบอันนี้ออกมา แล้วก็มี Lucky Cover ไม่เอาถุงมือใช้ไหม เดี๋ยวใช้ด้วยฮะ reload หนึ่งที อันนี้ออกมาหนึ่ง แล้วก็มี กูเบิร์ด กูเบิร์ด มี ไพเปิล ไพเปิล โอเค มีหนามแหละ มีหนามอ่ะ พูดง่ายๆ แล้วก็ อืม มีป๊อป มี heat มีป๊อป มี heat อ่ะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ถ้าสมมติพืชผักผลไม้มันเยอะเนี่ย เราจะเล่นมังกรไม่ได้ใช่ไหม เล่นมังกรไม่ได้ฮะ แต่ทีนี้เราเดี๋ยวเราเราเล่นไปที่ป๊อปก่อน ป๊อปตอนนี้ damage มีอยู่สามหน่วยนะฮะ สาม สามหน่วย มันไม่เยอะนะ มันไม่เยอะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องรอของอยู่พักใหญ่ๆนะฮะ กว่าเราจะเล่นแบบว่าป๊อปได้แบบเต็มที่อ่ะ เต็มที่ฮะ ตอนนี้เรามี mana มี mana อยู่ ยิ่งมี mana มากป๊อปเราก็จะยิ่งเร็วนะฮะ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด อืม ถือว่าไวนะ ถือว่าไวฮะ ถือว่าไว ปึ๊บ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  เอาอันนี้มาด้วย หนึ่งอัน หยิบมา หนึ่ง สับปะรดมาฮะ reload หนึ่งที หยิบช่องมาเพิ่มฮะ หยิบช่องมาเพิ่ม อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็กล่องสมบัติวางไว้ตรงนี้ ถุงมือเก็บไว้ก่อนฮะ แล้วก็เอาถ่านใส่ไว้ตรงนี้ ถ่านใส่ไว้ฮะ reload หนึ่งที มีอันนี้มาใส่ในนี้ อันนี้ออกมา แล้วก็อันนี้มาไว้ตรงนี้ มีตาเกาะ อืม ตาเกาะก็ดีนะ ตาเกาะก็ดีครับ ดีดีดี reload หนึ่งที มีอันนี้อีกเม็ดหนึ่ง มีอันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้อีกอันหนึ่ง โอเค ไปกันต่อฮะ ปอกคอมา เดี๋ยวเราคริล้นละ คริล้นคริร้อยฮะ ฝ่ายตรงข้ามครับ เป็นถุง ไม่ใช่ เป็นถุงมืออะไรล่ะ เป็นมีดฮะ เป็นมีดที่กำลังจะรวมเป็นมีด ไอ้มีดวิญญาณนะ ไอ้มันชื่ออะไรนะ พูดไม่ถูกสิ มันพูดไม่ถูกสักที อาร์ตี้ ฮีทสิบเจ็ด ยี่สิบ โอเคนะ โอเคครับ ป๊อป ป๊อปเนี่ยเขาตีไวนะ กูเบิร์ดเราก็จะเด้งไวด้วยนะฮะ ปึ๊บ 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 โอเค โอเคแล้ว โอเคเลย อันนี้มีมาเคียวเคียวเคียว อันนี้เอามาหนึ่ง อันนี้มาสองฮะ อันนี้เอามาอีกอันหนึ่ง แล้วก็ เอ้า มันติด มันติดมืออะ แบบ ตึกตัก ตึกตัก อืม อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ก็ดีฮะ reload หนึ่งที มีหมวกกันน็อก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 ใช่ไหมหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกอืม หยิบมาก่อนแล้วกันฮะหยิบมาก่อน reroll เอานี้มาอีกหนึ่งถุงมือไม่ใช่ถุงมือเอานี้ออกมาฮะถุงมือ ใช้อีกไหม ผมว่าถุงมืออันเดียวพอเพียงพอเพียงพอสำหรับ ไอ้นี่แล้วนะ เพียงพอสำหรับตะเกียงแล้วฮะ เพียงพอเพียงพออันนี้วางไว้ตรงเอ้ยขายไปฮะแล้วขาดกี่บาทขาดสองบาทขาดสองบาทผมขาย customer card ไป อันนี้วางวันนี้ customer card ขายไปนะรู้สึกว่ามันจะเกะกะนะ reroll หนึ่งทีล็อกอันนี้ไว้สามบาท สามบาทขอหนึ่ง สองและสามฮะเอามานะออฟมารวมปุ๊บแล้วก็ อืมเดี๋ยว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 ผมหาของหาที่วางของวางของวางของ วางของอ่านี่วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่โอเค ไปกันต่อฮะ wave หน้าเจอกัน wave หน้าเจอกันเดี๋ยวจัดของใหม่กันนะฝ่ายตรงข้ามมีแส้กุหลาบแล้วฮะแต่มาพร้อมกับไม้กวาดนะ ไม้กวาดนะป๊อปเราเอาตีเร็วขึ้นตอนนี้ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ศูนย์จุดแปดห้า ศูนย์จุดแปด ฮะ ศูนย์จุดเจ็ดแปด โอเคเราเร่งความเร็วจาก heat ด้วยนะ ได้จาก heat ได้จาก mana ครับถือว่าดีแล้วป๊อปตอนนี้ damage เท่าไหร่นะเมื่อกี้ damage เท่าไหร่หกหน่วย <laughs> damage หกหน่วยโอ้โหมันเล็กน้อยมากฮะน้อยจริงๆอันนี้ล่ะเป็นตาสายฟ้า ตาสายฟ้า ก็ดีนะพูดถึงตาสายฟ้าก็ดีเราได้ mana เพิ่มขึ้นด้วยฮะ reroll หนึ่งทีมีอันนี้อีกหนึ่งอันเอาอันนี้มาอีกหนึ่งอันอะแล้วก็เดี๋ยวเออจะว่าไปยังไม่ได้รวมหมวกเลยฮะยังไม่ได้รวมหมวกเลยอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้ออกมาก่อน อือฮึ reroll หนึ่งที เอาอันนี้มาปั๊บแล้วก็แล้วก็ oil lamp ใช่ต้องเอา oil lamp มาก่อนฮะแล้วอันนี้เม็ดแดงเอาใส่อันนี้ก่อนเอาใส่ไว้นี่อ่า แล้วก็ อืมอันนี้มันวางได้ไหมมันได้ด้วยเหรอได้ด้วยเหรอถุงมือนี่มัน trigger กับกูเบิร์ดได้ด้วยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้เลยนะฮะไม่รู้เลยจริงๆไม่รู้เลยอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับหนึ่งและสอง อันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่อ่ะโอเค วางไปมั่วๆก่อนฮะไปกันต่อครับ เดี๋ยวได้คาถาก่อน ได้คาถาเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมต้องใช้เวลาในการแบบ ในการจัดของนานมากๆนะเนี่ยถุงมือมันเด้งได้เนี่ยมันนับกูเบิร์ดนับด้วยเหรอเอ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เนี่ยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคก็ได้ได้ก็ดีนะได้ก็ดีฮะได้ก็ดีตอนนี้ขาดอะไรอยู่ mana ไม่มี <laughs> mana ไม่มีถูกใช้ไปแล้ว magic staff ใช้ไปแล้วฮะ ใช้ไปแล้วแล้วก็เอ้ยอ่ะรังมังกรมาฮะ รังมังกรมาแล้วก็มีมังกรดำมังกรตัวนี้ไม่ใช้นะฮะ reroll หนึ่งที อันนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วทานเอามา หยิบทานมาเอ้ยเมื่อกี้ตะเกียงอือ ตะเกียง reload หนึ่งทีฮะหยิบเมื่อกี้มันพลาดได้ยังไงเอานี้ออกมาหนึ่งสองครับ reload หนึ่งทีเอานี้ออกมาอีกหมดแล้วฮะเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะโอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะมันเหลืออีกแถวหนึ่งปะ เหลืออีกแถววะเมื่อกี้ผมบื้อตะเกียงไปอันหนึ่งฮะตะเกียงแอบเสียดายแอบเสียดายมากอ่ะตอนนี้เรามีมานาเราคลิได้ไหมเอ้ยคลิได้คลิได้คลิน่ารักมากตอนนี้คลิน่ารักมานาไม่พอใช้แล้วตะเกียงผมจะใช้ได้ยังไงนะฮะเอาหยิบอันนี้มาครับหนึ่งแล้วก็เอาอันนี้ออกไปขายนี้ไปฮะ reload หนึ่งทีเอามังกรมาอีกอันนี้เฮ้ยยังเหลือช่องนึงปะโทอันนี้มาอีกฮะแล้ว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 กล่องสมบัติครับวางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ฮะของที่เหลือนี่ก็วางได้อยู่นะวางได้วางได้อันนี้อ่ะวางไว้ตรงนี้มังกรอันนี้เดี๋ยวผมเตรียมไว้รวมกับมังกรดำนะไม่ได้ทำอะไรนะฮะไม่ได้ทำอะไร reload หนึ่งทีถุงมือพอแล้วฮะพอแล้วเม็ดนี้เอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวรวมของก่อน reload หนึ่งทีมี oil lamp อีกอันนี่ตะเกียงตะเกียงมาแล้วฮะอืมอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็ขาย oil lamp ไปฮะขาย oil lamp ไปอันนี้วางไว้ตรงนี้ reload หนึ่งทีมีอันนี้ไม่เอาแล้วฮะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหามังกรตัวนึง <laughs> หามังกรสักตัวนี่มันยากมันเย็นจริงๆเลยเหลือกี่บาทเนี่ยหนึ่งบาทอ่ะซื้อนี้มาฮะมังกรวางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้ตรงนี้โอเคอันนี้เอาลงมาอันนี้วางไว้นี่หนึ่งวางไว้ตรงนี้สองทานไว้ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะป๊อปผมตอนนี้ดูดเลือดได้แหละดูดเลือดได้แต่เนี้ยมานาเราเนี่ยจะพอหรือเปล่านะฮะไอ้นี่กินสามหยดอะสามหยดแสดงว่าเราก็ต้องไปหาหาแรงกำเนิดมานาใหม่นะฮะสี่ห้าสามสี่ไม่ถึงเจ็ดสักทีฮะสามสี่ห้าหกสามสี่ห้าหกเฮ้ยมานาไม่พอมานาไม่พอฮะมานาไม่พออืมมานาไม่พอมานาไม่พอปึ๊บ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 เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 อันนี้ไม่เอาสักอันฮะ reload หนึ่งทีหมวกกันน็อกอีกอันหนึ่งอ่ะหยิบอันนี้ออกมาครับแล้วก็หยิบอันนี้มาใส่หมวกกันน็อกไปฮะตามสูตรครับตามสูตรตามสูตรตามสูตรอ่านี่วางนี้นี่วางไว้นี่ฮะแล้วก็นี่วางไว้ตรงนี้หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวหาช่องเพิ่มครับหาช่องเพิ่ม reload หนึ่งที mana orb ฮะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ฮะแล้ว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 อืมโอเคนี่วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ถุงมือเดี๋ยวค่อยว่ากัน reload หนึ่งทีอันนี้ออกมาอีกอันหนึ่งหยิบมาก่อนหยิบมาก่อนฮะ reload มังกรตัวนี้หนึ่งล็อกอันนี้ไว้ล็อกเดี๋ยวห้าบาทขายนี้หนึ่งขายนี้หนึ่งครับมังกรแดงเออช่องมันเต็มฮะช่องมันเต็มทำไงดีอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่อืมช่องมันเต็มช่องมันเต็มช่องมันตันอ่ะโอเคไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเป็นขวานใหญ่ครับแต่เรามีแค่ป๊อปป๊อปใส่ครี ป๊อปใส่ขี้ล้นใส่ขี้ล้นแต่ heat เรานี้มันมีตัวอะไรที่สามารถสร้าง heat ได้ไหมไม่มีเนาะไม่มีฮะครีน่ารักครับยี่สิบ ยี่สิบกว่ากว่ายี่สิบกว่ากว่าฮะโอเคผ่านมาแล้วฮะ ผ่านมาแล้วก็มีตานี้ออกมาปุ๊บหยิบหยิบครับหยิบหยิบหยิบออกมาอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับหนึ่งและสองตะเกียงฮะมาอีกอันหนึ่ง reload หนึ่งที มีอันนี้อีกอันหนึ่งเอ๊ะเดี๋ยวนะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันอ่านี่เอาลงมาฮะ reload ขออีกไม่มีอือหือป่ะเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะตอนนี้มานาไม่พอใช้ครับมานาไม่พอใช้ไม่พอที่จะแบบว่าปลุกเสกปลุกเสกอลาดินได้เห็นไหมมานาหกห้าหกห้าหกน้ำน้ำน้ำโอเคเอ้ยปลุกได้นี่ปลุกได้ใช่ไหมปลุกได้ฮะปลุกได้ ปลุกได้ damage ตะเกียงเท่าไหร่นะเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่ป๊อปฮะ damage ป๊อปป๊อปป๊อปสี่สิบสองเดี๋ยวนะ ป๊อป damage เท่าไหร่ป๊อป damage ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดจบเกมได้เท่าไหร่ จบเกมยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดใช่เหรอ damage น้องแค่ยี่สิบเอ็ดเองเหรอใช่เหรอ มันใช่เหรอครีสี่สิบสองเองนะน้อยไป น้อยไปฮะไป เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ชอบชอบเลยฮะเม็ดใหญ่เงี้ยชอบเลยอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะขายนี้ไป reload หนึ่งที เม็ดนี้ขายทิ้งอืมเดี๋ยวหาของก่อนหาตะเกียงอีกอันหนึ่งเอ้ยตะเกียงอีกอันเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงไหนได้ถ้าตะเกียงอีกอันผมจะวางไว้ตรงไหนได้เนี่ยอืมเราจำเป็นต้องใช้ heat ไหมไม่จะไม่จำเป็นแล้วเนาะขายทิ้งไปฮะเอาป๊อปมาไว้ดีกว่า <laughs> เอาป๊อปวางไว้ฮะเอาป๊อปวางไว้อ่าแล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วแล้วแล้ว reload หนึ่งที หยิบอันนี้ออกมา หยิบอันนี้วางไว้ตรงนี้เมนี่ขายไปฮะถุงมือ ไม่เอาแล้วฮะ reload หนึ่งทีเอ้ยตะเกียงอีกมือมันลั่น มือมันลั่นนะเอาไงเดี๋ยวเนี่ยอืม เดี๋ยวผมหาหาอีกอันหนึ่งก่อนหาอีก เดี๋ยวนะเอานี้วางไว้แถวๆนี้อ่าโอเค ผมต้องหาไอ้ fanny pack อีกอันหนึ่งนะฮะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเดี๋ยวจะมาวางเรียงไว้ตรงนี้ฮะปึ๊บอืมมันต้องไม่ใช่อันนี้สิ ต้องไม่ใช่อันนี้ฮะอ่า หรือมันวางได้วางได้นี่ วางได้ฮะหนึ่งสองและสามครับอันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่งนี้สองครับขายนี้ไปมังกรดำวางไว้ตรงนี้มังกรเขียววางไว้นี่ฮะแล้วก็นี้หนึ่งนี้สองปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี้สามอันนี้สี่โอเค หยิบอันนี้มาก่อนเอานี้มาอีกครับไปกันต่อฮะ ป๊อปเราไหวไหมเนี่ย ไหวหรือเปล่าแต่เราปลุกเสกไหวไหมเรามีตะเกียงสามอันแล้วนะปลุกเสกสักสองหน่วยก็ยังดีฮะสองปุ๊บโอเคปลุกไปแล้วหนึ่งปลุกไปแล้วหนึ่งโอ้โห damage ก็แรงอยู่นะ ป๊อปเท่าไหร่เนี่ยป๊อปป๊อปอืมเจ็ดสิบสามนะฮะปลุกเสกไปกี่รอบไม่รู้มองไม่ทันเลยฮะมองไม่ทันเลย ไปไปกันต่อฮะไปกันต่อ reroll หนึ่งทีเออมันน่าจะแน่นหมดแล้ว wave ที่สิบสามเองเหรอเนี่ย ผมนึกว่าผมเล่นมาจนแบบ มันแน่นไปหมดแล้วอะ reroll หนึ่งทีอันนี้วางไว้ตรงไหนได้บ้าง วางไว้ตรงไหนได้เหมือนจะแน่น <laughs> เหมือนจะแน่นอยากจะได้อะซื้อมาก่อนแล้วกันฮะ reroll หนึ่งทีหนึ่งสอง แล้วก็มันน้ำอืมคาฮินไม่มี reroll reroll บูบรี่ reroll ถุงมือไข่ ไข่ ไข่มังกรดำ <laughs> ไข่ไปไปกันต่อฮะ เดี๋ยวลดความเร็วไปที่ ศูนย์จุดห้า ครับฝ่ายตรงข้ามเล่นโซ่แซ่ฮะ โซ่แซ่โซ่แซ่โอเคมานามายังมานาสี่เก้าเก้าน้ำ น้ำสองโอเคเหมือนจะใช้ไปหนึ่งฮะใช้ไปหนึ่งใช้ไปหนึ่ง damage ขึ้นสามสิบแปดเอ้าแล้วฝ่ายตรงข้ามจะรีบแพ้ไปไหนเนี่ยขอตึงๆได้ไหม มันมีตึงๆอีกป่ะอันนี้ขายไปฮะเดี๋ยวมังกรตัวนี้ขายไปหนึ่งขายไปสองไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วเอา heat มา เอา heat มา heat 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 อันนี้วางตรงไหนได้บ้าง วางไม่ได้ไม่ซื้อดีกว่าอันนี้ไม่เอาแล้วฮะ reroll หนึ่งที เม็ดนี้อ่ะใส่ใส่ไว้ตรงนี้ฮะ reroll อืมขออีกเม็ดสีฟ้าเม็ดสีฟ้าเอาวางไว้ตรงนี้อ่ะเดี๋ยววางไว้คู่กันก่อนฮะคู่กันก่อนนิดนึงเอ้าเม็ดแดงอยู่ตรงนี้นี่ reroll ขออีกเม็ดฟ้าอืมโอเควางไว้ฮะ reroll อันนี้หยิบมาหยิบมาก่อนครับไปกันต่อฮะ ตอนนี้ตัวที่ใช้สมิน่าเนี่ยจะเป็นครีบูดซาฟนะฮะส่วนของนี้เดี๋ยวผมรวมไว้ก่อน ป๊อปป๊อปตีไวมากนะป๊อปตีไว damage สี่สิบแล้วฮะสี่ สี่สิบ ป๊อปตีไวอ่ะป๊อปตีไวฮะเดี๋ยวไว้ว่างๆคือแบบถ้าไม่ได้เล่นสายมังกรอ่ะ ถ้าไม่ได้เล่นสายมังกรผมคิดว่าน่าจะเหมาะนะเอ้ยเม็ดนี้หนึ่งเม็ดเหรอ เดี๋ยวนะมันจะลดแลกแจกแถมอะไรขนาดนั้น ลดแลกแจกแถมไปหรือเปล่าฮะ reroll หนึ่งที อืมขออีกเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  อ่ะมาอีกฮะเม็ดแดง เม็ดแดงเม็ดแดงอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกันอันหนึ่งอันสองเดี๋ยวผมผมรวมเม็ดแดงใหญ่ก่อนรวมเม็ดแดงใหญ่ก่อนฮะไปกันต่อครับ wave ที่สิบห้าครับ เดี๋ยวป๊อปผมจะเจาะเกาะได้แล้ว <laughs> ป๊อปผมนี่เจาะเกาะได้ส่วนไอ้ตัวนี้มีไว้คลีอย่างเดียวฮะคลีอย่างเดียวตีป๊อปเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองโอ้โห damage คือตัวเขาไม่แรงหรอกเขาคลีฮะ <laughs> damage สามสิบเจ็ด แสดงว่าปลุกเสกได้แค่อันเดียวฮะ ปลุกเสกได้แค่เดียว อ่ะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ เอาอันนี้ขึ้นมาอีกหนึ่ง ปึ๊บ ขายอันนี้ไปฮะ มังกรดำอีกตัวหนึ่ง อันนี้ อ๋อ มีอยู่นี่ มีอยู่ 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 เออ เม็ดฟ้า อ่า เม็ดฟ้าวางไว้ตรงนี้ เม็ดแดง เม็ดแดง เม็ดแดงใหญ่ ผมต้องรอเม็ดแดงใหญ่ใช่ไหมเนี่ย reload หนึ่งที อันนี้อีกอันหนึ่งครับผมวางวางไว้ตรงไหนได้บ้าง หนึ่ง สอง วางไว้ตรงนี้ใช่ไหม วางไว้ตรงนี้ได้ แต่ถ้าสมมุติผมวางไว้นี่หนึ่ง นี่สอง นี่สาม ไม่ได้ วางไม่ได้นี่หว่า วางไม่ได้ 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 เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ต้องวางหนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ แสดงว่าอันนี้ไม่จำเป็นแล้วฮะ ขายทิ้งไป ขายทิ้งไปฮะ reload หนึ่งทีมาแล้วครับ มา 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 มาปุ๊บก็ใส่ไว้ฮะ ใส่ไว้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ขายนี้ไปฮะ ขายนี้ไป reload หนึ่งที อันนี้มาอีก <laughs> อยากได้เพิ่มฮะ อยากได้เพิ่ม แล้วก็เม็ดฟ้าครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ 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 reload เม็ดแดง มังกรแดง อืม หมดแล้ว พอแล้ว พอแล้วฮะ สามตัวพอแล้ว คิดว่าน่าจะพอ น่าจะแน่นหมดแล้วฮะ น่าจะแน่นหมดแล้ว แล้วก็ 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 reload อันนี้ไม่เอาฮะ อืม อืม โอเค นี้มาใส่ไว้ตรงนี้บ้าง เม็ดแดงเอาไว้ตรงนี้ฮะ เอาไว้ตรงนี้ แล้ว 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 มังกรแดงมาอีกแล้ว มังกรแดงมาอีกแล้ว อันนี้ตาโล่ไม่เอาครับ ไปกันต่อฮะ เรามีตะเกียงสามอัน แต่มานาเหมือนจะไม่พอใช้ อะไรมันไม่พอก่อน เดี๋ยวลดความเร็วไปที่ ศูนย์จุดสี่ เลยแล้วกันนะ ตอนนี้มานาหก เจ็ด น้ำ น้ำห้า น้ำสี่ น้ำสอง ฝ่ายตรงข้ามลบ buff ผมฮะ ลบ buff โอ้โห ผมก็ว่าอยู่มันไม่พอสักที เอามีปลุกเสกไปแล้วฮะ มีปลุกเสกไปแล้ว ป๊อปผม damage เท่าไหร่เนี่ย damage damage โอ้โห มัน มัน มันจิ้มไม่โดนนะ มันจิ้มไม่โดน damage ป๊อป ปึ๊บ ศูนย์ สามสิบ สามสิบ เฮ้ย แต่เราก็ตีเข้าอยู่นะ สามสิบ ร้อย ร้อยสอง เดี๋ยวนะ ป๊อปผม damage ห้าสิบเอ็ด ฮะ แสดงว่าปลุกเสกไปได้สองที แต่ผมโดนลบ buff นะ โดนลบ buff ครับ ฝ่ายตรงข้าม มาแรงจริงเลย มาแรงจริงนะฮะ เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ อ่า reload หนึ่งที มาหาเพิ่มก่อน อืม หาเพิ่มแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ อืม อ่ะเดี๋ยวผมหยิบก็ หยิบมาก่อน เอาหยิบมาก่อนฮะ reload หนึ่งที มีสับปะรด ผมต้องการ mana orb เพิ่มฮะ mana orb เพิ่ม สับปะรดอีกอันหนึ่งเหรอ อืม reload reload อ่า mana orb มาฮะ reload reload อันนี้ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว แล้วก็ แล้วก็ reload อืม มีอีกไหม มีอีกปะ ผมหาอะไรอยู่ นั่นน่ะสิ ผมหาอะไรอ่ะ หยิบมาอีก <laughs> หยิบมาอีก หยิบมาอีก อ่ะ อืม หายอีกหายอีกหายอีกเดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ มีป๊อปอยู่ตัวหนึ่งนี่อวยมากแล้วนะแต่มังกรสามตัวนี้คือแถมนะ <laughs> แถมนะฮะอ้าวตีตอนนี้โอ้ยมันนามานามันขึ้นมานามันขึ้นนะมานามันขึ้นโอเคปลุกเสกขึ้นมาฮะ damage ร้อยเก้าสิบ cri มาฮะ cri มาป๊อปโอ้โหป๊อป obsidian ก็สองร้อยป๊อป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 แต่ป๊อปตีไวอยู่นะนี่ร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบสี่ฮะ damage เท่าไหร่แล้วเนี่ยหกสิบแปดฮะ damage เก้าสิบเจ็ดไม่รู้ว่ามันไอ้นี่กี่ทีนะ <laughs> เดี๋ยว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  อืมโอเคมาละมาละเดี๋ยวเอานี้ขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวผมหา หาลงหาแร่อะไรใส่ไปให้เขาหน่อยนะเอา หยิบมามีก้อนใหญ่ๆออกมาบ้างไหมนะ ไม่มีมีก้อนเล็กหนึ่งสองมีก้อนนี้ก้อนนี้ไม่เอาแล้วฮะไม่เอาแล้วรีโล ขอก้อนใหญ่ๆ ใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนี้ใหญ่แบบนี้ใหญ่แบบนี้เดี๋ยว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 เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ขายนี้ไปฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้มันไม่รวมหรอกมันไม่รวมหรอกฮะลีโลอันนี้อีกเม็ดหนึ่ง วางไว้ตรงนี้อ่ะลีโลเม็ดนี้นี้ไม่เอาไม่เอาแล้วฮะส่วนนี้มีหนามพอไหมหนามพอฮะอันนี้ผมวางไว้เพื่อเอาหนามโดยเฉพาะเลยนะ หนามโดยเฉพาะเลยลีโลอีกที่เดี๋ยวนะเมื่อกี้มี funny pack อันนี้อ่ะ อันนี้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 เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ไว้ตรงตรงนี้ <laughs> ไม่ได้ดิมันต้องวางแบบนี้ปะเออวางแบบนี้ฮะลีโลเม็ดนี้มันมันรวมไม่ทันแล้วมัน wave สุดท้ายแล้วฮะ wave สุดท้ายแล้วอืมหืมหมดแล้วหมดแล้วบลูเบอรี่อันนี้วางนี้ขายนี้ไปฮะอันนี้วางนี่ลีโลเล่นสองที สองทีหมดแล้วครับไปกันต่อฮะ final game ครับ final game ฝ่ายตรงข้ามสายลบปั๊บลบความเร็วไปที่ ศูนย์จุดสี่ ฮะ ศูนย์จุดสี่ ผมไม่ได้จ้องฝ่ายตรงข้ามผมจ้องตะเกียงผมเนี่ยปลุกเสกได้กี่ทีเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนามขึ้นมาฝ่ายตรงข้ามลบทิ้ง <laughs> เรียบร้อย ป๊อปผมไม่เกิดโอ้โห wave สุดท้ายเจอแบบนี้ไปแบบป๊อปผมจะเกิดยังไงเนี่ยฮะป๊อปจะเกิดยังไงอ่ะแต่มี mana อ่ะมี mana มีมี mana ดีนะเขาไม่เล่นสายโซ่แซ่อะคือผมมี buff ให้เขาลบเต็มที่อ่ะสามสิบสาม สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบเอ็ด สามสิบมาสามสิบห้าขึ้นไหม ขึ้นไหมสามสิบ ยี่สิบ สามสิบขึ้นมาได้แค่สามสิบเราติดน้ำแข็งฮะเราติดน้ำแข็งป๊อปเรา damage สามสิบหกหน่วยอ่ะไม่ดูละป๊อปเรา เราปลุกเสกไม่ได้ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามฮะมีบวกเลือดศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์เพราะเราตัดเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ heat เขาขึ้นไปสองร้อยเราคลีไปเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดอือหือติดน้ำแข็งไปเจ็ดสิบแปดแล้วแพ้เกมสุดท้ายคือแบบเออเออ เดี๋ยวนะน้ำแข็งมันมาจากไหนเนี่ยไอ้นี่เหรอ <laughs> ไอ้นี่เหรอ เฮ้ย น้ำแข็งแค่นี้โดนไปขนาดนี้เลยเหรอ หืม เขาบอกว่าเมื่อโจมตีจะโดนน้ำแข็งไปสามหน่วยนะ แต่เราไม่มีอะไรลบ debuff เลยนะฮะ ไม่มีอะไรลบ debuff เลย แล้วก็ เซอร์แซน ไอ้นี่มันทำให้ stun นานขึ้นด้วยนะ ประเด็นคือทำให้ stun นานขึ้น แล้วเราติด stun ใช่ไหม น่าจะใช่ น่าจะใช่ฮะ โอ้โห แพ้ตัดเกมสุดท้าย อือแม่ เกมสุดท้ายอุตส่าห์จัดของตั้งนาน ดูดิ มันด่างพร้อย <laughs> โอเค ลดความเร็วที่ศูนย์ห้า ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายสนับมือครับ เล่นสายดนตรี เขาเน้นคลลุย เน้นขลุ่ยอะ ฝ่ายเราฮะ มาจ้องที่ตะเกียงกัน ปลุกเสกแล้วหนึ่งฮะ ปลุกเสกแล้วหนึ่ง แล้วหนึ่ง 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 ปุ๊บ สอง สอง โดนคลีไปเป็นร้อย ร้อยกว่า ปลุกเสกไปสามฮะ ปลุกเสกไปสาม แต่เราทำไมขี้ขาว ไม่ ไม่ขี้ขาวอ่ะ แบบ damage มัน ป๊อปอ่ะ ทำไมไม่เคลียร์ ทำไมไม่เคลียร์ ในขี้เท่าไหร่เนี่ย มันหลุดใช่ไหมเนี่ย นายเท่าไหร่ หนึ่งจุดสามสี่ เห็นไหม เขาบอกว่าเขาคงจะ เขาจะคงสภาพอัตราการ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้แค่ หนึ่งจุดสอง วินาทีนะฮะ แล้วตอนนี้เขาติดอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ นั่นหมายความว่าเราติดน้ำแข็ง เราติดน้ำแข็ง แล้วเรามี heat น้อยฮะ มี heat น้อย อืม เนี่ยเห็นไหม เขาเรียกช่องว่างเล็กๆฮะ ที่ทำให้เราไม่เคลียร์ฮะ ลดความเร็วไปที่ ศูนย์จุดห้า ไฟตรงข้ามเล่นแส้ธรรมดากับฮีโร่ลองซอสนะฮะ มา เราตีรัว damage เจ็ดหน่วย เอ้ย ปลุกเสกไปแล้วทีหนึ่งใช่ไหม เหมือนจะทีหนึ่ง หูย โดน โดนอะไรเข้าไปแล้วที่ โดนอะไรเข้าไปอ่ะ เลือดไหลเป็นสายน้ำ ป๊อปคลีไป เก้าสิบแปด น่าจะปลุกเสกได้แค่สองครั้งนะฮะ สองครั้ง คลีวูดอีก สามสิบ หน่วย คือผมไม่ได้สนใจ damage เขาเลย <laughs> คือแบบหน้าหนาดมาก คือแบบว่าเป็นแค่สาย sup buff เฉยๆ อะไรเงี้ย ไปตรงข้ามฮะ เล่นมานาเติร์ดฮะ ลดความเร็วไปที่ ศูนย์จุดห้า อ่ะ เราตีไปก่อน ตีเปิ๊บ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  โอเค ปลุกเสกไปแล้วสองทีติดฮะ สองทีติด สองทีติด ตึ๊ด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  โอ้โห มันก็แรงอยู่นะ แรงอยู่ฮะ cooldown ศูนย์จุดห้าเก้า วิ damage เก้าสิบเจ็ด นะฮะ ป๊อป คือถ้าสมมุติผมดึงมังกรออกนี่ คือจะ จะเห็น damage ล้วนๆน่ะ ฝ่ายตรงข้ามเล่น เดี๋ยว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  อะไรอ่ะ Dark Saber มานาเติร์ด แล้วก็มีดอีกสามเล่มฮะ มีดอีกสามเล่ม แอบเสียดายนะ แอบเสียดายฮะ เขาน่าจะแรงแหละ <laughs> แล้วเขาไปสายปิดตา แต่ทีนี้เราแบบว่าไม่ ไม่มีแครอทไง เนี่ยคลีเป็นร้อย คลีเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบสองฮะ เออ ถือว่าดีนะ เล่นป๊อป จริงๆนะ ผมสนับสนุนให้เล่นป๊อปสายตะเกียงนะ <laughs> สายตะเกียงส่วนคลีเนี่ยเป็น เป็นแค่ส่วนเสริมนะครับ ถามว่าจะมีได้ไหม ไม่มีก็ได้นะ ไม่มีก็ได้ครับ เรา แต่เราต้องหาวิธีการคลีอย่างอื่น อย่างเช่นการหันหัวมังกรเนี่ย ใส่เข้าไปที่ป๊อป แล้วก็ใช้พวก อ่า กูเบิร์ดพลิกอะไรพวกเนี้ยเอามาเร่งความเร็วเขาสักหน่อยฮะแต่ตอนนี้เกมเนี้ยเราไม่มี heat นะฮะผมเอา heat หมดแล้วเอาออกหมดแล้วเอาออกหมดแล้วก็เลยเหลือ heat แค่นี้นะฮะคาถาไอคาถาผมเล่น cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด ซึ่ง ศูนย์จุดสองแปด วินาทีที่มันเกินมาเนี่ย เกินมาที่มันทำให้มันช้าลงเนี่ยมันจะเป็นเศษเล็กๆที่จะทำให้ อาวุธของเราสัตว์เลี้ยงของเราไม่ critical อันนี้ก็ บริหารกันดูนะแต่อย่างน้อยๆต้องมีกระเป๋าสี่ใบสำหรับใช้ crit wound นะฮะอันนี้คือแทบจะ standard เลยนะอย่างน้อยกระเป๋าสี่ใบหรือไม่ก็ลดความเร็วไม่ใช่ดิ เพิ่มความเร็ว ให้มากกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะดีจะดีถุงมือก็ได้ถุงมือ สองสาม คู่ก็ใส่ไปฮะยังไงก็ได้ให้มันเหลือสักน้อยกว่า หนึ่งจุดสอง อ่ะประมาณนี้เลยฮะถึงจะดีเนาะส่วนป๊อปนี่ damage แรงอยู่แล้วนะขอให้ มันมี buff ครบนะแต่เมื่อกี้เจอสายลบ buff โอ้โหเจ็บนะ ลบ buff ทิ้งนี่เจ็บเลยนะครับเพราะว่า <laughs> เราปลุกเสกไม่ได้ไงเราจะแบบว่าอัญเชิญป๊อปออกมาไม่ได้นะฮะป๊อปเราไม่แรงเลยเนาะโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ